คนเอเชียส่วนมากเป็นเบาหวานมากกว่าทวีปอื่น เป็นเพราะกินสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือข้าวนั่นเองอย่างที่พี่ท็อปพูดมานะครับเนาะผมไปอ่านงานวิจัยมาของ The British Medical Journal เขาบอกไว้ว่าคนเอเชียเนี่ยกับเรื่องของข้าวเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างนัยสำคัญในการเป็นโรคเบาหวาน คือปริมาณที่เรากินเข้าไปในคนเอเชียนะครับ ถ้าเราเทียบกับทวีปหรือคนชาติอื่นเนี่ยคือต้องก่อนว่าคนเอเชียเราตัวเล็ก นะครับเนาะแต่ถ้าเทียบกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยในตัวของเขาที่ร่างเขาสูงมากกว่า ปริมาณกล้ามเนื้อเขามากกว่า เพราะฉะนั้นถ้ากินข้าวในจานที่เท่ากันเนี่ยแน่นอนเราจะมีความเสี่ยงมากกว่า ความเสี่ยงมากกว่าเพราะยังไงหนึ่งอย่างเนี้ยที่เราพูดมาก็คือ พอเรากินข้าวเข้าไปมันเป็นคาร์โบไฮเดรตถูกไหมครับ อินซูลินก็มีหน้าที่นำพาคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไปเกินเนี่ยเอาไปวางตามอวัยวะกล้ามเนื้อต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบรูปร่างของคนเอเชียกับฝรั่งก็ได้นะครับเนาะเขาตัวใหญ่กว่าเรา เพราะฉะนั้นเขาจะมีพื้นที่กักเก็บ เรื่องของไขมัน เรื่องของน้ำตาลมากกว่าคนเอเชีย ถ้าเราได้กินในปริมาณที่มากเท่ากัน